สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เขาดาว collabo Chainsaw Man นะครับอะ collabo Chainsaw Man ครับเน้นย้ำอีกครั้งครับว่ามาวันพฤหัสนี้ครับพฤหัสที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับกำหนดการปิดเซิร์ฟเนี่ยจะเป็นอ่าตีสี่นะครับแล้วก็มาเปิด สิบโมงเช้าอ่าแต่ว่าเปิดจริงกี่โมงนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะเดี๋ยวรอดูประกาศเกมนะครับกำหนดการน่าจะเป็น สิบโมงเช้านะครับอย่างที่บอกค่าเลือดเต็มที่ไม่ สิบเอ็ดโมงก็เที่ยงเพราะว่าเข้าสู่รอบ collabo เนี่ยก็จะเปิดได้ค่อนข้างจะไวนะครับตัวกาชาเก็บสะสมไว้นะหรือจะเปิดก็ได้ครับถ้าจะเป็นสายดองมันต้องวางแผนนะไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกคนนะคือคนจะงงว่าแบบเฮ้ยมันจะต้องดองอย่างเดียวเปิดไม่ได้เปิดตามปกติเลยครับอ่าคนอยากได้ก็เปิดทุกรอบไม่ต้องดองก็ได้เพราะว่าการันตีเนี่ยอ่ามันเป็นเรื่องของแต่ละคนอ่าว่าจะวางแผนเพื่อเอาการันตีไหมหรือโชคดีแบบเปิดนิดเดียวได้แล้วเนี่ยอันนี้มันก็จะได้ดองโดยอัตโนมัตินะครับฉะนั้นเนี่ยผมถึงมองว่าคนที่เป็นสายฟรีนี่คือบางทีอาจจะเข้าถึงการการันตีเลือกได้เลยซึ่งปกติผมเชื่อว่าบางคนที่เป็นสายเติมเนี่ยอาจจะยังไม่เคยได้การันตีเลือก Ranger เลยด้วยซ้ำนะผมเลยมองว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่ดีมากกว่านะครับอ่ะส่วนระบบใหม่เข้ามาอย่าไปกลัวครับอ่ะคลิปนี้นะครับเน้นย้ำอีกครั้งคือทำไปแล้วนะอย่างที่บอกคนรู้เขารู้กันหมดแล้วส่วนใหญ่คอมเมนต์ผมเห็น เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเล่นกันมานานแล้วรู้แล้วว่าระบบเกมมันเป็นยังไงครับส่วนใหญ่คือจะเป็นผู้เล่นใหม่แหละที่อาจจะเล่นได้ไม่นานมากก็ไม่ผิดนะที่จะกลัวว่าเฮ้ยจะเล่นไม่ไหวหรือเล่นไม่ทันนะครับซึ่งผมมองว่าการมีตัวโหดเนี่ยตามเนี้ยยิ่งไหวพริบนะสามตัวโกงครับแล้วก็ตู้พลังอาจจะเป็นตัวบาวช้างเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าขอให้มีตัวโหดเอาไว้ก่อนสบายใจแน่นอนครับเพราะว่า ระบบใหม่เนี่ยผมว่ามันน่าจะใช้เวลาเยอะเดี๋ยวมาพูดคุยกันเพราะว่ามีเพื่อนๆส่งข้อมูลมาให้หลายคนอากราบขอบคุณสำหรับข้อมูลนะเพราะว่าก็คิดเห็นตรงกับผมอยู่เหมือนกันแหละกับเพื่อนๆหลายๆคนนะฉะนั้นเนี่ยตู้พวกนี้เปิดเอาไว้ก่อนอ่าได้บอสได้ร็อกได้สล็อตหรือได้บาวช้างผมบอกเลยนะครับหรือแม้กระทั่งรอนเนี่ยมันอาจจะแบบว่าเอาไปปั้นแล้วโหดต่อได้เลยนะครับก็อ่าใครอยากจัด Ranger Gear Pack ทิ้งทวนครับ เดี๋ยวเพิ่ม rate น่าจะมีนะช่วงสองวันสุดท้ายนะครับอ่าตอนนี้ยังไม่มีเพิ่ม rate นะเดี๋ยวเพิ่ม rate สองวันสุดท้ายก็ไปจัดกันได้แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เลยนะครับทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับเติมถูกเกม Ranger นะครับมีแค่ iOS ครับถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะ Android จัดได้เลยครับถ้าเกี่ยวต้องหา iPhone iPad เปิดกาชากดรับ Ruby นะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็รับเติมเกมอื่นในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับอยากได้แนะนำเกมปลอดภัยถูกรวดเร็วผมแนะนำนั้น ACK ครับเป็นเจ้าที่คนในเกม Ranger ไปเติมกันเยอะครับก็รีบไปจัดกันได้ครับแปะลิงก์อยู่ที่ใต้ description คลิปนะครับเอาขอให้ได้ Ranger Gear Pack แก้มใจจากร้าน ACK นะครับ กราบขอบคุณเพื่อนเพื่อนๆนะส่งเข้ามาห้าหกคนเลยนะครับคือข้อมูลเป็นในทิศทางเดียวกันหมดเลยนะครับ เกมอื่นๆอย่าง LINE Idol Rangers หรือเกมอื่นเนี่ยที่มันมีระบบการตีบวกขั้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะบอกเหมือนกันว่าพี่มันปั้นยากนะไม่ใช่ว่าปั้นง่ายๆนะครับคือบางเกมมันมีสิบขั้นนะ LINE Idol Rangers เนี่ยมีห้าขั้นนะครับคือเขาบอกว่ามันอาจจะต้องใช้เวลานานนะครับหรือไม่ก็ต้องเติมเยอะเพราะว่าก่อนจะเปิดได้นะครับสิ่งที่มันจะต้องเอามาปั้นเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเติมมันต้องเติมจำนวนเยอะจริงๆนะครับแล้วก็เป็นเฉพาะข้างบนน่ะคือข้างบนเขาเติมกันหนักเหมือนบนตำนานอย่างเงี้ยเราไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเขาอยู่แล้วเนาะส่วนใหญ่เราก็เล่นกันเพชร master นะครับฉะนั้นเนี่ยบนบนเขาก็จะตีหนักกันมากขึ้นอ่านะอันนั้นก็เป็นเรื่องของบนบนครับส่วนลีกทั่วไปเนี่ยคือเต็มที่ก็ขยับกันไปไม่ได้ไกลเท่าไหร่สมมุติว่าโชคดีนะครับขยับกันไปทีละหนึ่งขั้นเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ต่างกันมากอย่างที่บอกไปแล้วว่าวิธีเล่นเองฝึกให้มันเล่นโหดนะครับหรือไม่ก็เกมป้องกันเนี่ยเราก็อาศัยบอทโหดๆอ่านะครับฝึกวิธีการจัดเกมตั้งรับตามเทรนด์ต่างๆเนี่ยผมว่ามันก็ยังเล่นตามกันได้อยู่ไม่ได้ห่างกันมากนะครับฉะนั้นเนี่ย ระบบเรานึกย้อนไปตอนสมัยที่แสงมืดเข้ามาใหม่ๆนะครับพฤศจิกาปีหกหนึ่งนะอาม่ากับโยมิตัวเรนเจอร์มันเก่งมากจริงๆนะครับ บางคนก็จะบอกว่าพวกระบบใหม่มานะครับจะต้องแบบเปิดยากแน่ๆนะครับปั้นยากแน่ๆครับตัวเก่าต้องตายหมดแน่ๆคือตอนออกมาปุ๊บผมเปิดได้อาม่าทันทีนะครับแล้วผมใช้แค่ร่างธรรมดานะปรากฏว่าแบบเฮ้ยเกมตั้งรับลองไปดูคลิปได้โอ้โหจากตั้งรับปกติผมชนะแบบสิบชนะสองอ่ะสิบชนะสามกลายเป็นว่าสิบชนะห้าชนะหกนะครับคือทีมมันเปลี่ยนแปลงชัดเจนคือเรนเจอร์ตัวมันแบบค่อนข้างจะโหดอ่าอันนั้นคือนึกย้อนมาตอนนั้นครับถามว่าปั้นยากไหมปั้นยากจริงๆเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยกบม่วงเกมไม่ได้แจกเยอะแล้วก็หากันค่อนข้างจะนานแบบเริ่มหาใหม่เนี่ยโอ้โหหากันแบบ สองสาม เดือนนะกว่าจะแม็กได้ตัวหนึ่งครับ ปั้นยากจริงๆฉะนั้นเนี่ยระดับเดียวกันเขาก็หาได้เหมือนกับเราอ่ะมันก็เลยขยับไปพร้อมๆกันนะครับอ่านะครับส่วนบนๆอย่างที่บอกถ้าเขาเติมกันเยอะเขาก็จะปั้นได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็ตัวเก่าตายแน่ๆนะครับปรากฏว่าตัวใหม่ปีหนึ่งมาหกตัวเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยแสงมืดมันมาในรอบเดียวกันใช่ไหมก็อ่า มาสมมติมามกราเว้นสามเดือนอ่ากุมภามีนาเมษามาทีพฤษภานะครับแล้วก็เว้นกรกฎาสิงหากันยามาทีตุลาฉะนั้นหนึ่งปีมาหกตัวแล้วก็ไม่ได้เก่งทุกตัวด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยระบบมันก็เลยจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปผมถึงบอกว่าเกมเนี้ยถ้าเกิดใครเล่นมานานเขาจะรู้ว่าเขาเขาฉลาดนะครับในการที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยค่อยๆกระดึบไปทีละนิดมันจะไม่ได้โหดแบบก้าวกระโดดอ่าฉะนั้นอย่างที่บอกว่าไม่ต้องกลัวการเปิดให้ได้เรนเจอร์ตัวตึงๆโหดๆเอาไว้ก่อนนะตอนนี้นะ ดีกว่านะครับกว่าตัวใหม่จะมาทดแทนตัวเก่ามันนานครับคือมันต้องแทนอยู่แล้วอะตัวใหม่ยังไงมันก็ต้องมีตัวเก่งกว่าอยู่แล้วครับว่าแต่ว่ากว่ามันจะแทนเนี่ยมันก็เป็นปีอย่างตอนสมัยแสงมืดก็จะมองว่าเดี๋ยวแสงมืดจะครองเกมอ่าสุดท้ายโคราโบก็ยังจำเป็นสมัยนั้นคือต้องผสมกันนะทั้งโคราโบนะครับทั้งตัวแสงมืดนะครับทั้งตัวปกติอ่ะแต่พอมายุคปัจจุบันเนี่ยพอมันมีหยุดห้ามีเพิ่มแร่พันธุ์ปุ๊บนะครับก็เรียกได้ว่าต้องผสมกันเลยอะตัวปกติแต่นี้ไม่เจอละนะครับเต็มที่ก็ไปเจอตัวกันบินเลยประมาณนี้ก็จะเป็นโคราโบผสมกับแสงมืดอ่ะขึ้นอยู่กับว่าจะผสมไงห้าห้านะครับหกสี่เจ็ดสามอ่าอย่างไงก็ต้องปรับปนกันอยู่ดีฉะนั้นนะผมมองว่าใครที่ยังไม่มีตัวในตู้นะครับเออครับแต่แต่เห็นยังเปิดตามล่ากันอยู่แหละอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีคือกว่ามันจะมีตัวมาทดแทนหรือแบบว่าโอ้โหปั้นตีบวกแล้วแบบว่าจะต้องโหดกว่าตัว บาวล็อกโหดกว่าตัวบอสมืดนะโหดกว่าตัวสล็อตเนี่ยผมว่าโหยากน่าจะยากน่าใช้เวลากันค่อนข้างจะนานนะครับและอย่างตู้นี้เนี่ยผมก็แนะนำตัวบราวช้างเพราะว่าน่าจะเป็นตัว ที่ได้พรสวรรค์ด้วยแล้วก็เป็นตัวอวยของตัวเกมอ่ะส่วนตู้นี้อันนี้ต้องลุ้นเพราะว่าเป็นตัวที่ไม่ใช่ของปีนี้ทั้งหมดเลยผมก็คิดว่าน่าจะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งอ่ะที่แบบเกมเขาให้มาให้มีพรสวรรค์หรือไม่ก็เป็นระบบโหวตในอนาคตฉะนั้นเนี่ยบอสมืดตัวตึงเบอร์หนึ่งเลยครับควรต้องมีใครมีคือปั้นได้เลยเก้าดาวแม็กก็ปั้นสุดไปเลยเพียงแต่ว่าผมแนะนำแล้วว่าในกรณีที่มีตัวซ้ำก็คือมีตัวบอสมืดสองตัวแบบนี้อันเนี้ยให้โฮไว้ก่อนหยุดนิ่งเอาไว้ก่อนรอระบบใหม่มาเช่นเดียวกันสองตัวพวกนี้สมมติในกรณีที่มีตัวซ้ำอย่าพึ่ง อย่าเพิ่งจับยัดตีบวกด้วยกันรอนิ่งๆก่อนอดทนรอดูระบบใหม่เพื่อเราจะได้ค่าพรสวรรค์โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับส่วนตัวอื่นก็ลุ้นเอาแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูครับด้วยการใช้ Ranger ครับที่เป็นตัว นี่อ่ะเดี๋ยวผมเล่นแค่นี้แล้วกันดูนะครับ ว่าสมมติเรามีตัว แค่นี้นะครับมันก็สามารถที่จะเล่นได้นะส่วนเทรนวิธีการเล่นอันนี้แล้วแต่แล้วแต่นะครับว่าเราจะเล่นยังไงเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะ อ่าร้อนผมไม่ได้ใส่เกียร์ร้อนไม่ได้ใส่เกียร์นะ อ่าเดี๋ยวใส่การบินไปแล้วกันครับ นี่เล่นแบบว่าเอา Ranger ตัวในตู้เลยนะครับแล้วก็เอาการบินมาสักหนึ่งตัวครับเนี่ยแค่นี้ก็เล่นได้ส่วนเกมตั้งรับอย่างที่บอกไปแล้ววาง Ranger สี่ตัวห้าตัวผมก็วางแบบนั้นนะและดูครับเนี่ยตั้งรับ นี่ตั้งรับก็ชนะกระจุยกระจายอยู่เหมือนกัน อ่าฉะนั้นอย่างที่บอกแหละว่าถ้าเกิดใครที่แบบว่าอ่ารู้ระบบกันสักนิดนึงครับว่าโอ้ยเดี๋ยวเกมทำออกมามันก็ เล่นได้อยู่แหละเออใช้เวลากันนิดนึงค่อยๆขยับครับยังไง Ranger ตัวเก่าก็ยังดีครับคือยังไงเกมไม่มีทางทิ้งอ่ะคือถ้าเกิดทิ้งก็ต้องโดนด่าแน่ๆนะคืออย่างที่บอกเออกด ลั่น <laughs> ลั่นตำแหน่งผิดผิดกดผิดแต่กดลงน้ำแข็งครับ คือถ้าเกิดเกมไปรีบไปเร่งขึ้นมาเนี่ยว่าแบบโอ้ยตัวใหม่จะต้องรีบเก่งแล้วตัวเก่าตายกันหมดเนี่ยตายครับระบบเกมโดนด่าแน่นอนครับ บอกเลยครับว่าไม่มีใครแบบเอาหรอกนะ คือผมว่าเกมน่าจะรู้อยู่แล้วครับว่าแบบโอ้ยจะเอาอยู่ดีจะมาเอาตัวเอ่อใหม่มาแทนตัวเก่าทันทีนะครับก็ไม่มีทางเป็นขนาดนั้นครับส่วนเมื่อวานก็มีอยู่เหมือนกันที่แบบว่าโอ้โหเห็นหน้าโคลาโบแล้วแบบว่าฟันกากก่อนเลย คือผมก็แปลกคือบางคนบอกว่า skill กระโดดอ่ะมันเป็นกลุ่ม skill กากนะครับผมก็มองว่าเอ้าแล้วตอนเอเลนน่ะคือเอเลนกากเหรอหรือว่าตอนที่โทวะมาใหม่ๆโทวะก็ไม่ได้กากนะครับตัวกระโดดข้ามเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ดีนะครับเพียงแต่ว่าใน teaser เนี่ยโอเคต้องยอมรับหน่อยนะครับว่าแบบเอ้ยใน teaser เนี่ยอ่ามันเป็นกระโดดข้ามล้วนๆซึ่งผมบอกไปแล้วว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายมันอาจจะแบบว่าเป็นกระโดดนั่นแหละแต่สุดท้ายอาจจะมี skill add-on เพิ่มเข้ามาก็คืออาจจะมีป่วนเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นกระโดดแล้วก็ป่วนนะครับหรือว่ามี damage อ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้น อ่ะแต่ผมว่าด้วยลีกที่ผมเล่นนะคืออาจจะไม่พอแล้วนะเพราะว่า Ranger เขาแบบว่ามีเหมือนเหมือนกับเรากันหมดเลย เอออันเดี๋ยวทีมนี้อ่านทีมนี้โอ้โหอัพมืดอีกอ่ะเดี๋ยวลองดู อ่าอันนี้คือเล่นตัวน้อยนะบอกกับเกมตั้งรับนะแต่เกมนั้นเองผมมองว่าจัดหลายตัวก็จะดีกว่านะครับอันนี้ผมจัดแบบว่า เอา Ranger ตัวเก่งนะครับ เออเดี๋ยวอย่าลืมนะว่าลีกแถวนี้นี่ ตัวเขาโหดกันนะครับ อ่าท่านั้นเนี่ย เอ่อเรื่องของความตันน่ะมันมีอยู่แล้วผมว่าทุกคนก็ต้องเข้าใจแหละเหมือนแบบสมมตินะสมมติว่าโอ้ยเรามันเรียนเก่งมากๆเลยเราเรียนอยู่ในห้องเราเรียนอยู่ในจังหวัดเราเนี่ยเรานี่โคตรเก่งเลยแต่พอไปเจอระดับประเทศนะครับอ่าหรือบางคนเก่งจัดๆอาจจะไปตันในระดับนานาชาติมันต้องมีอยู่แล้วครับว่าการที่เจอเอ่อกลุ่มที่เขาโหดพอๆกับเราอ่ะมันต้องมีอยู่แล้วนะครับเออท่านั้นเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องปกตินั่นแหละ โอ้โหนี่ขนาดใช้ตัวบินแค่นี้นะมันสอยป้อมกระจุยกระจายเลยครับ อ่ะไม่ไหวนะจัดหลายตัวดีกว่านะ จัดห้าตัวมันเป็นเกมตั้งรับแล้วกันอ่ะเมื่อกี้แต่เกมตั้งรับก็เห็นนะครับว่าตั้งรับชนะค่อนข้างจะเยอะ เออเนี่ยอย่างเงี้ยผมถึงบอกว่าแบบเอ้ยดูเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับว่าบอทเนี่ยบางทีอ่ะบอทมันค่อนข้างจะโหด อ่าพอบอทมันโหดปุ๊บเนี่ยเราก็พึ่งจากตรงนี้นั่นแหละจากเกมตั้งรับจากตัวเก่าไม่กี่ตัวนะครับก็ สามารถที่จะทำให้มันโหดได้ อันนี้ไม่ไหวผม <laughs> อันนี้แล้วกันเปลี่ยนทีมแล้วกันนะ อ่าผมเอาอันนี้แล้วกันเอาเอาไทโยกับเอา ตัวชิองหน่อยแล้วกันอ่ะเลมมาไปไปปล่อยไว้ทีมสองแล้วกันนะมาคุณกิงก็ยังใช้ได้อยู่นะอ่านะครับอ่ะเอาชิองเอาใส่ไปทีมแรกผมใส่ไปแบบนี้เพราะว่ามันเป็นโคโรโบของปีนี้ใช้คำว่าโคโรโบปีนี้ก็น่าจะมีแนวโน้มที่จะได้อ่าค่าพรสวรรค์ด้วยแต่ผมไม่มีตัวซ้ำนะไม่มีตัวซ้ำก็อาจจะต้องไปหากบหรือรอเกมแจกหรือไปจับชิ้นส่วนฟรีครับอันนี้บอกไปแล้วครับว่าชิ้นส่วนฟรีมีนะครับ สายฟรีเนี่ยเกมเขาต้อง support อยู่แล้วนะครับ บอกไปแล้วนะครับว่าเกมอยู่ไม่ได้หรอกนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีผู้เล่นสายฟรีนะครับ ผู้เล่นสายฟรีคือยังไงเขาต้องกดดูโฆษณาโฆษณานะครับ อ่าอยู่ในเกมก็ได้อ่าโหลดเกมก็ได้เรตติ้งนะครับอ่า engagement ต่างๆได้หมดนะครับอ่าหรือแม้กระทั่งสมมุติฟลุกว่า Ranger ระดับเดียวกันบางทีผมว่าเราตัวไอตัวเนี้ยนะครับหรือไม่ก็ตัวที่มันเก็บเก็บมาแล้วแบบไม่ได้ใช้อย่างนี้นะครับ เอาไปตีบวกก็ได้นะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของการวางแผนล้วนๆเลย อ่านี่ผมเลยงงเลยครับว่า อ๋อสล็อตเออลืมไปครับ อ่าสล็อตอ่าในเจมมืดอ่ะเก่าๆอย่างนี้นะอ่ะขุดมาเล่นดูนะครับอ่ะวางเต็มทีมดีกว่านะ <laughs> วางน้อยตัวไม่ได้นะครับ เพราะว่าลีกตรงแถวนี้มันค่อนข้างจะ ตึงเหลือเกินนะครับ เอออันฉะนั้นเนี่ยต้องต้องไปลุ้นเอานะครับ ว่าแบบพวกตัวโหดๆที่แบบว่าไม่ได้อยู่ในปีนี้เนี่ย จะเริ่มต้นที่ตัวไหน อ่านะครับ อ่าเนี่ยรอนนะรอนนะ มาถึงก็ยกรอยตึงๆเลยนะครับ มันช่วยได้นะ เพราะว่ามันยกนานนะครับ คือเราอาจจะไม่ได้หวัง damage อะผมหวังตรงที่ว่าเฮ้ยมันยกค่อนข้างจะนานครับ แล้วก็ข้างล่างมันแบบว่าค่อนข้างจะโล่งเลย อันนี้โอเค จัดเต็มทีมแล้วโหดขึ้น เออนะครับจัดน้อยตัวในเกมนี่เองผมไม่ค่อยแนะนำเนอะผมจะแนะนำในเกมป้องกันมากกว่า เพราะว่าเอ่อบอทมันจะโกงอะมันจะแบบปล่อยตัวออกมาแบบยุบยับยุบยับเลยนะครับ แล้วตีก็ไม่ตายด้วยนะครับอ่าแต่ว่าก็ต้องมีตัวที่มันแบบ combo เข้ากันพอดีนะ หรือเทรนด์นะครับ เทรนด์การไม่ใช้ตัวชนเนี่ยบน top ตำนานเขาใช้มาเป็นเดือนแล้วนะครับ ซึ่งซึ่งมันเห็นผลได้แบบค่อนข้างจะดีมากๆอ่าเดี๋ยวดูเกียร์กันนิดนึงก่อนนะครับมีอัพมืดโอ้สล็อตอ่ะเดี๋ยวลองดูเนี่ยแน่ตัวพื้นฐานโหดๆเนี้ยเห็นไหมอย่างเงี้ยเขาก็ไปต่อได้ไม่ต้องกลัวนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองเล่นดูหน่อยแล้วกันนะ นี่นะครับ อย่างที่บอกครับอย่าไปกลัวครับระบบใหม่เพิ่งเข้ามาเรายังไม่มีใครรู้อะไรกันเลยนะโอ้โหส่วนใหญ่ตีโพยตีพายกันก่อนครับ คือผมว่าไอ้ที่ต้องบ่นเนี่ยคือการเปิดไม่ได้มากกว่า เปิดให้ได้ก่อนจะดีที่สุดคือผมก็ยังมองเหมือนเดิมครับว่าการเปิดได้ Ranger ตัวเก่งนะครับอ่านะครับทำ hyper max เก้าดาว max นะครับใส่เกียร์ดีๆครับคือแค่นี้ผมว่าดูดีสุดละ ที่เหลือระบบอื่นก็ค่อยว่ากันไปครับไม่ต้องไปรีบกันขนาดนั้นนะอารมณ์แบบคล้ายๆประมาณว่าเหมือนแบบคุณซื้อรถยนต์มาสักคันหนึ่งอ่ะคุณจะต้องโมมันเลยไหมอ่ะมันก็ไม่จำเป็นต้องโมนะคุณอาจจะไม่ใช่แบบสายรถแข่งอ่ะเออหรือไม่ได้สายเท่เงี้ยเราแบบใช้งานอ่ะเราซื้อรถมาใช้งานแล้วก็ใช้มันเดิมๆเลยนะครับอ่ะคนที่เอาไปโบไปแต่งก็ให้เขาแบบมีตรงมีตังอ่ะหรือว่ามันจะเป็นสายแข่งสายประกวดสายชอบอะไรประมาณเนี้ยนะครับเราก็มีระดับทุกอย่างมันมีระดับของตัวเองอยู่แล้วเนอะคืออย่าไปต้องไม่ต้องไปแบบรีบเร่งอะไรมากมายนะครับ ส่วนใหญ่เราไปรีบเร่งกันนะนะมันก็พังหมดนะครับค่อยๆนะกระดึบไปทีละนิดนะครับ อ่านะครับผมมองว่าฝึกปรือการเล่นครับคัดทีมอ่าคัดทีมหน่อย นะครับคัดทีมตีนะครับ อ่าเปิดหาตัวให้ได้ครบครบทางนะครับผมมองว่าตรงนั้นเนี่ยก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ ที่เหลือเนี่ยระบบใหม่ค่อยไปว่ากันอีกทีนึงนะครับ อ่าหรือบางทีเกมอาจจะทำอะไรคือเกมเขาต้องรู้วิธีอยู่แล้วว่าหาอะไรออกมาหลอกล่อเรานะหาหาอะไรออกมาหลอกล่อครับให้แบบว่าเอ้ยเติมนิดนึงไหมนะครับหรือเติมมานี้แล้วแบบมันคุ้มค่าแน่ๆอะไรประมาณนี้อ่ะส่วนเพื่อนๆที่แบบว่าไอ้ระบบที่มันควรจะต้องทำเนี่ยนะครับไม่ยอมทำสักทีผมว่าอันนี้มันต้องต้องรอ step ไล่ไปทีนิดนะอย่างเช่นขยายคลังเนี่ยผมมองว่าในปีนี้อาจจะได้เห็นนะครับเดาว่าอาจจะได้เห็นนะครับเพราะว่าด้วยตู้มันมันมีการเปิดที่ reset แบบว่าไม่จำกัดแล้วอะนะครับผมก็เลยมองว่าน่าจะมีการขยายคลังเกิดขึ้นในปีนี้นะครับส่วนโหมดอื่นๆโหมดใหม่ๆเดี๋ยวรอดูนะครับพฤศจิกายนนี้อาจจะเป็นอีกเดือนหนึ่งที่อาจจะมีการอัปเดตโหมดเข้ามานะครับเพราะว่าทุกทีคือเวลามีอะไรใหม่ๆก็จะไปอยู่ที่ตรงนั้นนะครับอันนั้นเดี๋ยวต้องรอดูทีนะครับแล้วก็สิบเอ็ดปีปีครึ่งเนี่ยกันยาก็จะเป็นเดือนโคตรแจกอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยเราไปรอเล่นพวกกิจกรรมแจกอะไรต่างๆเนี่ยจะดีกว่านะเบื้องต้นคือยังไม่ต้องไปซีเรียสหรอกระบบใหม่เรายังไม่รู้เลยครับว่ามันจะห่างชั้นกันขนาดไหนซึ่งห่างเนี่ยคือสมมุติอย่างเงี้ยตำนานนะครับถ้าสมมติเราไม่เล่นบินดุนะตัดบินดุไปก่อนสมมติเราจะไปปั้นภาคพื้นขึ้นไปสู้เขาอย่างเงี้ยถามว่ามีใครสู้ได้ไหมอ่ะสำหรับคนที่แบบว่าสายฟรีนะครับสายฟรีถ้าไม่มีบินดุขึ้นตำนานเคยมีคนขึ้นกันแล้วหรือยังระบบใหม่นะครับขึ้นกันได้แล้วถึง สามเปอร์เซ็นต์ หรือยังนะครับก็ยังน้อยนะครับอ่าหรือแบบว่าขึ้นไปแล้วขึ้นไปยืน top ร้อยโดยการเป็นสายฟรีหรือสายเติมน้อยไม่นับซื้อ ไอ ดี นะผมไม่นับซื้อ ไอ ดี นะครับเพราะว่าซื้อ ไอ ดี มันเป็นแบบว่าสำเร็จรูปมาเรียบร้อยอ่ะบางทีมันสามารถที่จะขึ้นไปเล่นบนตำนานได้เลยอันนั้นก็คือจากคนละเรื่องกันนะครับถามว่ามีถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือยังในเกมมันก็ยังไม่มีนะครับพวกบนนี้คือเขาแบบว่าอาจจะซื้อ ไอ ดี สำเร็จรูปมาหรือไม่ก็เนี่ยเติมเหมือนกระจุยกระจายครับอ่าเลขห้าหลักหกหลักก็ว่ากันไปเราไม่ได้ขึ้นไปแตะต้องเขาอยู่แล้วอ่ะมันเป็นคนละกลุ่มกันนะครับอ่าเราถือว่าเป็น Ranger เออเราเป็นถือว่าเป็นเพื่อนๆที่มี Ranger มีเกียร์มีอะไรเป็นกลุ่มทั่วๆไปนะ นะครับฉะนั้นเนี่ยอย่าไปซีเรียสอ่าเบื้องต้นนะ เปิดให้ได้ตัวโหดๆก่อนนะครับเบื้องต้นเนี่ยผมว่ายังยึดที่บอสมืดก่อนนะครับส่วนล็อกเนี่ยคนจะถามเข้ามาเยอะคืออย่างที่ผมบอกว่าผมกลัวแค่ว่าสุดท้ายเดี๋ยววันหนึ่งมันจะมีตัวแทนขึ้นมาซึ่งมันยังไม่เคยมีสักทีหนึ่งเออนะครับสี่ปีแล้วนะครับคนก็พูดตลอดตลอดตลอดก็ยังไม่มีสักทีหนึ่งแค่ตอนนี้เรากลัวเพราะคิดว่าปีนี้อาจจะมีตัว meta แสงโผล่เข้ามาผมไม่รู้ว่าจะเป็นตัวแบบประมาณบาวล็อกไหมหรือไม่ใช่อ่าถ้าสมมติไม่ใช่จริงเนี่ยบาวล็อกก็ยังเป็นบาวล็อกก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับมาส่วนตำแหน่งตัวชนอย่างที่บอกครับว่าอาจจะติดมาสักหนึ่งตัวเทรนครับการใช้ตัวกองหลังเนี่ยตอนนี้เยอะมากแล้วก็ใช้ตัว buff เพิ่มเนี่ยโจมตีเนี่ยเฮ้ยมันโหดจริงครับสมมติมีคนกินแล้วก็หยุดที่คุณกินไปเลย สมมติมีบาวช้างก็หยุดที่บาวช้างไปแต่เกียร์มันใช้แร่เยอะนะอ่ะอย่างเงี้ยแร่แบกแบกอ่ะสมมติว่าใครมองว่าเนี่ยพวก Ranger ระดับแร่แบกหลังแอนเนี่ยผมใช้ลดแร่สามจุดอ่าเมื่อกี้อ่ะเห็นไปแล้วนะครับว่าใช้แร่อยู่ประมาณเท่าไหร่ มันก็เหลืออยู่ประมาณนั้นนั่นแหละนะครับรับได้ก็ก็โอเคครับรับไม่ได้ก็พยายามหาเกียร์แล้วกันอ่าฉะนั้นเนี่ยสู้ๆเอาใจช่วยอ่ะคิดเห็นไงเหมือนเดิมครับมาคอมเมนต์บอกกันได้ เหมือนเดิมเน้นย้ำเหมือนเดิมขอให้มี Ranger ตัวดีๆไว้ก่อน อันนี้ละปัญหาใหญ่นะครับอ่านะครับอ่าส่วนระบบอื่นๆนะที่เพื่อนๆอยากจะให้ขออยากให้มีทำไมไม่มีสักทีหนึ่งก็ feedback กันได้ครับ ทุกอย่างสามารถที่จะ feedback เกมได้นะครับอันไหนที่เขาแบบว่าไม่รับอยู่แล้วผมก็เคยบอกไปแล้วว่าประเภทไหนที่แบบว่าเฮ้ยมันก็เกินไปนะครับแบบมีปุ๊บเกมมันจะเจ๊งทันทีแน่ๆเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นยากนะฉะนั้นเนี่ยอ่าอย่างที่บอกอย่างเช่นใช้ตั๋วเปิดเกียร์เนี่ยเกมก็ยังไม่น่าจะรองรับที่ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้ระบบมันสามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้อ่าทีนิดทีนิดเพราะว่าเกมนี้อย่างที่บอกพัฒนายาวครับยังมีคอมเมนต์อยู่นะว่าแบบส่วนตัวผมคิดว่าเกมจะปิดแน่ๆ เพิ่งเล่นเมื่อวานใช่ไหมไม่เคยติดตามข่าวสารเลยใช่ไหมว่าแบบโหอย่างเงี้ยนะระบบตู้กาชาพอยต์เน้นย้ำอีกทีครับระบบตู้กาชาพอยต์เนี่ยอยู่ถึงปีหน้านะอ่าแต่ว่าเราจะไม่ได้แต้มเพิ่มเติมแล้วนะครับใครที่คลังเต็มไม่ต้องรีบเปิดครับเพราะว่าเขาแจ้งชัดเจนครับว่าตู้กาชาพอยต์จะอยู่ถึงปีหน้าแต่จะไม่มีระบบกาชาพอยต์แล้วจะเป็นระบบใหม่เข้ามาแทนนะครับอ่าส่วนเนี่ยนะครับอื่นๆก็ feedback เกมกันไปครับว่าอยากได้อะไรนะครับอ่ะส่วนอย่างจัด Ranger Gear Pack ทิ้งทวนครับเดี๋ยวน่าจะเพิ่ม rate ทิ้งทวนสองวันสุดท้ายครับอยากได้ Ranger Gear Pack คืออย่างตู้แสงมืดกับการบินเนี่ยมันไม่มีเพิ่ม rate พิเศษอยู่แล้วผมว่าก็เปิดไปเถอะนะครับอ่านะครับก็ไปจัดกันได้ครับแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไวร้อยเปอร์เซ็นต์เกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เลยนะครับทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับเติมถูกเกม Ranger นะครับมีแค่ iOS ครับถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะ Android จัดได้เลยครับอ่าถ้าเกิดเกี่ยวก็ต้องหา iPhone iPad เปิดกาชากดรับ Ruby นะครับตัวนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้านค้าจดทะเบียนต้องตามกฎหมายแล้วก็รับเติมเกมอื่นในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับ อยากได้แนะนำเกมปลอดภัยถูกรวดเร็วแนะนำ ACK นะครับอ่าเป็นเจ้าที่คนในเกม Ranger ไปเติมกันเยอะก็ไปจัดกันได้ครับแต่ลิงก์อยู่ที่ใต้ description คลิปนะครับเอาขอให้ได้ Ranger Gear Pack แจ่มๆจากร้าน ACK นะครับเอาวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ